สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย Norasaet หลายมณีนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับในหัวข้อเรื่อง ข้อมูลย้อนหลังของนักศึกษาที่สมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ถึงปีพุทธศักราช 2566 นะครับสำหรับหัวข้อหลักในวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับนักศึกษาที่เข้ามาสมัครผ่านระบบของมหาวิทยาลัย แล้วก็ผ่านระบบของ TCAS ทั้งหมดนะครับ เอามาเปรียบเทียบกันสำหรับระบบมหาวิทยาลัยนะครับ ในระบบของมหาวิทยาลัยนะครับ จะมีแผนที่จะรับสมัคร นั่นก็คือ 4,010 คนนะครับ แล้วก็ที่มาสมัครจริงทั้งหมดนะครับ 1,947 คนนะครับ ในส่วนของระบบ TCAS นะครับ แผนที่จะเปิดรับสมัครอยู่ที่ 5,600 คนนะครับ แล้วก็ที่มาสมัครจริง 5,342 คนนะครับ โดยนักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ จะมีในระบบของมหาวิทยาลัยจะมีทั้งหมด 1,553 คนนะครับ แต่ว่าที่แบบว่าที่มาเรียนจริงนะครับ ก็คือที่ยืนยันทุกอย่างจริงขึ้นทะเบียนนักศึกษาจริง จะเหลืออยู่ที่ 1,434 คนครับ ในขณะที่ระบบ TCAS นะครับ ระบบ TCAS นักศึกษาที่มีสิทธิ์เข้าศึกษามีทั้งหมด 1,841 คนครับ แต่ว่านักศึกษาที่ลงทะเบียนครบถ้วน แล้วก็ได้เข้าศึกษาจริงอยู่ที่ 1,455 คนครับ รวมนักศึกษาของทั้งสองระบบที่มีสิทธิ์ที่จะสามารถเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยได้มีทั้งหมด 2,889 คนครับ ของปี 2563 นะครับ ในระบบของมหาวิทยาลัยจะมีนักศึกษาที่สมัครทั้งหมดนะครับ 1,666 คนนะครับ แล้วก็ที่เป็นแผนที่จะรับก็คือ 4,582 คนครับ ในระบบของ TCAS แผนที่จะรับมีอยู่ที่ 6,446 คนนะครับ แล้วก็ที่มาสมัครทั้งหมด 5,823 คนครับ ในระบบของมหาวิทยาลัยนะครับ นักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกมีทั้งหมด 1,307 คนครับ แต่ว่าที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าศึกษาเรียนมหาวิทยาลัยมีอยู่ที่ 1,048 คนครับ ในระบบ TCAS นะครับ นักศึกษาที่มีสิทธิ์เข้าศึกษานะครับ มีอยู่ที่ 2,122 คนครับ แต่ว่าที่สักครู่นะครับ ขออภัยครับ นักศึกษาที่ยืนยันสิทธิ์นะครับ มีทั้งหมด 2,122 คนครับ แต่ว่าที่ ทำ ขึ้นทะเบียนนักศึกษาครบถ้วนจริงๆ มีอยู่ 1,955 คนครับ ในปี 2564 นะครับ ในระบบของมหาวิทยาลัยนะครับ ในแผนทั้งหมดที่จะเปิดรับนะครับ มีอยู่ 3,799 คนครับ แต่ว่าสมัครรวมจริงเนี่ยมีอยู่จำนวน 1,666 คนครับ แล้วก็ผ่านการคัดเลือก 1,428 คนครับ แต่ว่าในจำนวนนี้นะครับ นักศึกษาที่ขึ้นทะเบียนครบถ้วน แล้วก็ได้ศึกษาจริง มีสิทธิศึกษาจริงมีอยู่ แค่ 1,151 คนครับ ในระบบของ TCAS นะครับ ในระบบของ TCAS แผนทั้งหมด ที่จะเปิดรับนะครับ มีอยู่ 6,259 คนครับ แต่ว่าที่มาสมัครจริงนะครับจำนวนจริงอยู่ที่ 5,823 คนครับ ผ่านการคัดเลือกอยู่ที่ 2,744 คนครับ แล้วก็ ที่ มีสิทธิ์เข้าศึกษาก็คือขึ้นทะเบียนนักศึกษาครบถ้วนอยู่ในจำนวน 2,279 คนครับ รวมทั้ง 2 ระบบมีทั้งสิ้น 3,430 คนครับ ในระบบของมหาวิทยาลัยปี 65 นะครับ ตามแผนที่จะเปิดรับสมัครนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5,220 คนครับ แต่ว่าที่มาสมัครจริงๆ มีเพียง 1,433 คนครับ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกมีอยู่ 1,185 คนครับ แต่ว่าที่ลงทะเบียนครบทุกอย่างแล้ว แล้วก็สามารถเข้าเรียนได้มีอยู่ 925 คนครับ แล้วก็ระบบ TCAS นะครับ ระบบ TCAS ตามแผนที่จะเปิดรับนะครับ อยู่ที่ 5,836 คนครับ แต่ว่าที่มาสมัครจริงเนี่ยมีจำนวนสูงกว่า นั่นก็คือ 7,368 คนครับ ที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ มีอยู่จำนวน 5,775 คนครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ ได้ผ่านการคัดเลือกในที่ที่ดีกว่าก็คือไปเรียนที่อื่นนะครับ แล้วก็จะเหลือที่ ลงทะเบียนครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเรียนที่นี่อยู่ที่ 943 คนครับ รวมทั้ง 2 ระบบทั้งสิ้น 1,858 คนครับ ในปี 66 นะครับ ระบบของมหาวิทยาลัยนะครับ แผนทั้งหมดที่จะรับนะครับก็คือ 7,500 คนครับ แล้วก็มาสมัครจริงอยู่ที่ 2,429 คนครับ ที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ จะมีทั้งหมด 1,828 คนครับ แล้วก็ที่ลงทะเบียนครบถ้วนหมดแล้ว แล้วก็ได้เข้าเรียนจริงได้ศึกษาจริงอยู่ที่ 1,392 คนครับ ในระบบของ TCAS นะครับ ในระบบของ TCAS ตามแผนทั้งหมดมีนักศึกษาที่จะเปิดรับอยู่ที่ 7,705 คนครับ แต่ว่าที่มาสมัครจริงก็เยอะเยอะกว่าแผนที่เปิดรับเอาไว้อยู่ที่ 8,998 คนครับ ผ่านการคัดเลือก 8,186 คนครับ แต่ว่าเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วนะครับ คือนักศึกษาส่วนใหญ่กว่า 3,361 คนนะครับ ได้เลือกที่จะไปศึกษาในที่อื่นนะครับ ก็จะเหลือที่โรงเรียนจริงนะครับ อยู่ที่ 1,963 คนครับ รวมทั้ง 2 ระบบอยู่ที่ 3,355 คนครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับครับ